สวัสดีทุกท่านครับผมสุพรรณออโต้คาร์ครับชุมแพขอนแก่นครับผม X Series ครับคันนี้ X Series มาใหม่สดสดสวยๆร้อนๆจัดเต็มลงแม็กทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมใช้พร้อมขับ พร้อมรับรถ X Series ปี สองพันสิบสาม นะคันนี้มีเครื่องเสียงแต่งเต็มแถมให้ฟรีๆครับผม ไม่ไม่เยอะครับผมแสนกว่าโลนะครับผมคันนี้เนี่ยราคา สามแสนเก้าหมื่น นะครับผมแต่ ถ้าคุณมีบัตรเครดิต หรือมีส่งสินเชื่ออะไรอยู่ก็แล้วแต่บ้านรถยนต์ธกสออมสิน เอาสลิปหรือเอาใบเสร็จนั้นมาเป็นส่วนลดเลยครับผม หนึ่งแสน บาทเหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่น บาทครับผมงวดเพียง หกพันเก้าร้อย บาท ห้า ปี หกสิบ งวดแค่นั้นเดี๋ยวผมพาดูรอบรถ นี่ครับสวยๆเลยครับสวยๆเลย สวยๆเลย นี่ภายในเครื่องเสียง เต็มระบบครับเอาไปเลยฟรีๆ ไม่มีบวกเพิ่มครับเต็มระบบเครื่องเสียงครับล้อมมงล้อแม็กจัดให้ครบ เดิมๆสวยๆครับผมไม่ต้องห่วงครับผม จัดให้ จัดให้จัดให้อย่างสวย